สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Joe and Nam in N Y C ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้คุณโจก็ไปทำงานแล้วก็เหลือเราคนเดียวเราก็จะมา reaction น้องๆกัน วันนี้ก็จะเป็นเพลงของน้องๆ LAZ one นะคะ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss Live Session ค่ะ หูเราชอบมากถ้าเป็น Live Session ของ LAZ one จะต้องพอ จะต้องเหมือนนั่งอยู่บนสวรรค์แล้วก็แบบโอ้ยพอมาก แน่นอน ยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกับเพลงนี้ ไปค่ะ หู แค่เปิด intro มา โอ้ยตาโอ ขอนอนฟังได้ไหมนะโอ้โหเจเลอร์ผมชมพู หูประสาน
ทำก่อนให้นานแค่ไหน
กัน โหดีมาก ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ โอ้ยไดมอนด์ ละมุนไปหมดเลยโหออฟโรดก็หล่อมากอะ ชอบเจลผมชมพูมากเลยอะ เดียวที่ฉันคือรักตลอดไป โอ้ยเหมือนในสวนเฮเดนนั่งฟังอยู่ในอ้าว โอ้น่ารัก โหเป็นเพลงแน่นอนเพลงนี้ ในเวอร์ชันนี้นะ This is love last kiss last kiss เสียงโคตรนุ่ม หุยออฟโรด เสียงดีเยอะอ่ะร้องดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โหออฟโรดมาว่ะ โหหล่อด้วย โอ้ยพี่เจลเสียงนุ่มนะเนี่ย ตายตายตายโอ้โห ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะคะ อุ้ยปอตอ เสียงนุ่มยิ่งกว่ามัดเมโล่ ใจ ให้เธอ
เธอกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่
ที่ฉันมีให้เธอ
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่ง
ชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ ชอบกว่าเทสมีอีกอ่ะ
จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
มาลูก
เป็นหนึ่งโลกทั้งใบตอนที่เธอได้ยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลา
ชอบเวลามอนแรปอ่ะ
Everything I don't must sing ทุกวันที่ละ time go now
แค่ได้
พี่เจม
ก็โคตรดีแต่ไม่ได้อยู่กับเธอคิดถึงทุกที เวลาแค่นี้คงบอกไม่หมดแต่คำไม่เคยโกหกถ้าจะมีโอกาสในครั้งที่ยิ่งกว่าเธอตรงนี้
ชอบผมชมพูอ่ะ
น้อยไป ไม่พอให้ฉัน
โหออฟโรดหล่อมากอ่ะลูกเนี้ย
ให้เธอ จะกอด
ได้เพียงหนึ่งครั้ง
ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ
รู้ถึงรักที่มี
ถ้าเธอได้เพียงหนึ่งครั้ง
โหปีเดียวไม่พอแล้วเนี่ย LAZ one น่ะ อยากฟังเพลงดีๆอีกเยอะเลยอ่ะ
ของฉันคือรักตลอดไป
ทำยากอะเนี่ย โหปอโต ชอบในส่วนของลายประสานมากอะ คือยิ่งฟังอันนี้ยิ่งชัดเลยอะ
มันน้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ฉันส่งใจ เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธออยากจะพูดให้เห็น จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
Last kiss, last kiss ในใจมีอะไรมากมายอยากเต้นได้เหมือนกัน เต้นไม่ได้
จะจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
ดีมาก เก่งมากเด็กๆ โห live session ครั้งนี้ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งคือดีมากอะคือแบบคือใน เอ็ม วี มันก็ดีอยู่แล้วนะ ที่เป็นเวอร์ชั่นปกติ แต่พอเป็น live session อะมันจะเห็นว่าช่วงลายประสาน แล้วก็เนื้อร้องคือ concentrate กับลายประสานกับการร้องของน้องๆแต่ละคนน่ะ มันชัดมากแล้วก็แบบ ออฟโรดร้องดีขึ้นเยอะเลย คือแบบ approve กันมาเท่ากับทุกคนในวงแล้วอะแล้วก็แบบ ฟังแบบ mood and tone แบบลอยๆ เหมือนนั่งอยู่บนสวรรค์ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบอยากฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วสบายใจแบบผ่อนคลายมากเลยอะ น้องๆ LAZ one ไม่ควรมีแค่หนึ่งปีอะควรจะมีต่อไปอีกยาวๆ คือเก่งมากอะเด็กๆ ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามน้องๆ LAZ one กันเยอะๆนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ว่าคลิปหน้าเราจะมา reaction อะไร วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย